คุณก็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  นั่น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  เดี๋ยวไม่แน่ใจว่ามันจะมีแม่ไหมเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวจะซูมให้ดูนะทุกคนนะนะ นะ แต่คนคอกนี้น่าจะเป็นน่าจะเป็นจ้อนนะบางเห็นว่านะ
ฟองอะไรบางนี้
น่าเป็น
Sorry ass D J.
โยครับสวัสดีครับวันนี้คุณอยู่กับผมบังเอียดเซียนตีเบส วันนี้บังเอียดก็กลับมาสำรวจคอกชะโด ชะโดว่าช่อนไม่รู้เห็นมันขึ้นรูปรับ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 เหมือนไม่ดูดิเอฟซี วันนี้ก็หลังวันนั้นบังเอียดมาตีนะฝนตกมันไม่กิน เดี๋ยวมาดูตอนแดดออกว่ามันจะกัดไหมนะครับก่อนที่จะไปรับชมอย่าลืมฝากกดไลค์ อย่าลืมกด subscribe ช่องบังเอียดเซียนตีเบสวันนี้จงเอียดจะเลือกใช้รอกตัวนี้ นี่คนอ่ารอกใหม่รอกใหม่ซึ่งมันเป็นรอกเก่าตัวเดิม รัดสัญญางเหมือนเดิมคันก็คันเดิมใช้มาหลายคลิปแล้วยังไม่หักเลยฮัด ตัวแบบสิบแปดโลสิบเก้าโลต้องเพฟเสีย มาเรามาแล้วกดไลค์และตามรับชมทุกคนมา สวย ดูมาดู นู่นนู่น เอฟ ซี เอฟ ซี เรียกตรงไหนล่ะไม่รู้ ทุกคนหนูพามาดูข้อก่อน
ระวังข้อกันนี้
ไหนแล้ว ไหนแล้วมาดูข้อก่อน นู่นนู่นทุกคนข้อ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  นั่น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  ยังไม่แน่ใจว่ามันจะมีแม่ไหมเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวจะซูมให้ดูนะทุกคนนะนะ นะ แต่คนคอกนี้น่าจะเป็นน่าจะเป็นจ้อนนะบางเห็นว่านะ
ฟองอะไรบางนี้
น่าเป็นจ้อน ไม่รู้แหละเดี๋ยวน้องอามรอดู ยังไงตีก่อนถ้าตีไม่ได้เดี๋ยวให้น้องอาม ซ้ำนะทุกคน มามาดูกันว่ามันจะ ได้ผลไหมนะ เอาน้องอามถือท้ายน้องเงี้ยก่อนดิ ถือท้ายดีกว่าอย่าตั้งนะถ่ายมันน่าจะเท่กว่า เหยื่อที่ใช้ก็จะเป็นตาวินนะทุกคนเหมือนเดิม มาเงี้ยไม่แน่ใจว่ามันจะมีตัวอยู่ไหม น้องอามว่ามีไหม
เอาว่ามี ระวังนะทุกคน
อะไรไหม ทำมาอย่างชิวๆ นู่นนู่นมันขึ้นตรงนู้นอ่ะช่อน แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราเอานี่ก่อน เออขึ้นมานู่นเลย ไม่มีแล้วอ่ะเหรอ
ไม่มีหรอบัง
ถ้ามีอย่างนั้นมันยุ่มแล้วแหละ ใช่ไหม
ใช่บัง
ไม่มีอ่ะไม่เอา action มาโคตรใหญ่เลยน้องอาร์ม
ใหญ่บัง
มันน่าจะทิ้งทิ้งแล้วเห็นป่ะ
ไม่แน่ใจบัง ลองดูก่อน
แล้วต้องเปลี่ยนเหยื่อเดี๋ยวลงปลายยางของน้องอาร์มนะน้องอาร์มตีนะ อืม วิ่งผ่านแบบนั้นก็ไม่เอาเลยน้องอาร์มเลย ไปไหนแล้วน้องอาร์มเอาเข้าไปไหนแล้ว อ่าศูนย์แล้วน้องอาร์ม
โคกศูนย์
อันนั้นนะ
นั่นคืออะไรคืออะไรบัง
อ๋อไปดูไหมเราเห็นมันดำลงน้ำด้วย ไม่กัดน้องอามเหรอเอาลงไปยังน้องอามเลยดิยังไม่ตายน้องอามทุก
ได้มั้ง
ว่ามันไม่กัดเหยื่อกบนะพี่ เอา ไปทุกคนเลยคุณเตือนดิใช้ปลายยางว่ามันจะกัดไหม สวยขนาดได้จังหวะได้ ตกใจนึกว่าเอาแล้ว ไม่มีตัวแรกผมเห็นว่าเนาะ ใช่ไหมน้องอาม ไม่รู้ เราตีตรงอื่นก็ได้กันนั้นตัวอื่น เพราะคอกนี้น่าจะไม่มีแม่แล้ว น่าทิ้งแน่ผมเห็นว่านะ ผมเห็นลองตีตรงนี้ดูเผื่อว่าได้ มาทุกคน เห็นไม่แน่ใจนะจะได้ไหมเดี๋ยวมาดูกันนะ มา ก็ตีไปเรื่อยๆ ตีแม่นนะ ตัวใหญ่เลยวันนี้น้องอาเหมอได้ตัวตัวนี้ ตัวใหญ่จริงวันนี้ เออใหญ่จริงเห็นไหมกู ตับมีน้ำเทือนเลย กัดเหรอ ฮะ ไปไหม ไหน อ๋อเตาเหรอมันตามเหยื่อ อ๋อ มันกอช้ามากแล้วนะ โคกมาถึงหน้าน้องอาร์มเลยบ่ เอาเส้นไปไหนหมดแล้ววันนี้มัน แล้วใครมาสอยมาแล้ว เดี๋ยวมาทุกคนมาเดี๋ยวว่าไง ตีฝั่งนี้เลยดิ เอามาลองดูฝั่งนี้ล่ะดิ เอามันจะกบไหมไหนดิ ฝั่งนี้ก็เงียบๆนะ โอ้โห โอ้โห อันนี้นิ่มมากเลย รอก รอกอันนี้นิ่มมากเลย ตีแบบไปเบาแบบเลย เบาวิวทุกคน ตียังไงก็ก็ได้เลย นี่แบบนี้ น้องอามข้อกันมาแล้วมาถึงนี่เลยทุกคน เสียดายมากเดี๋ยวมึงเห็นลงไปตีวังนู้นเลยดูทุกคนดูคอกนะเห็นไหม ขึ้นริบๆนี่ แล้วมันอยู่ได้พือมันไม่มีแม่คุมแล้วเนาะ เดี๋ยวมาดูกันดิ ห้องเนี่ยจะตี ได้ตัวไหมวันนี้เอาตัง เอาตังเนี่ยต้องช่วยได้แหละเอาตัง เนี่ยตึงนี่ น้องๆ เนี่ยต้องช่วยได้แหละเอาตัง เนี่ยต้องเอาปลาขึ้นไหมน้องๆดูหานี่คอกหนึ่งกันน้องอาม นี่คอกหนึ่งกันแล้วนี่คอกเล็ก เออนี่คอกหนึ่งกัน ไม่น่ามีแม่นะนี่ มันทิ้งไม่ได้ว่าคุณเห็นหรอ น่าทิ้งลูกแล้วแหละ นี่เนี่ยขึ้นอยู่นี่ทุกคน ไปนู่นดีกว่า เดี๋ยวน้ำมันใสเนาะ อืม ยุงกัด ไม่ได้ดิ อุ้ยอุ้ยอุ้ยกัดน้องอามกัดกัด กัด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 ทุกคนแป๊บนึง กัดกัดกัดตรงนี้กัดตรงนี้ กัดตรงนี้นะ กัดกัด มากัดพุ่มหญ้านี้นะ มากัดข้างหญ้า กัดใช้ได้แหละขนาดใช้ได้เลยเลยลุง มันกัดตรงนี้เลย
ใหญ่มาก
น่าจะใหญ่เดี๋ยวไปตีฝั่งนู้นดีกว่า เพราะเดี๋ยวจะได้ลากผ่านมันได้ตรงนี้มันใกล้เกิน มาทุกคนมาดู
ตีกบย่างเหรอวะ
กัดตรงนี้นะเมื่อกี้ กัดดังบุบเลยนะน้องอามลองตีบ่อนี้ดูดิ เผื่อว่าได้ มาทุกคน มาดูสิ มันจะได้ตัวไหมวันนี้นะมาดูนะ กัดแล้วเมื่อกี้แต่ว่า มันกัดข้างริมน้ำ สวย นี่มาตาม ถ้าตามก็เห็นมามืดมาเลย อุ้ยบังกัดเลยตามบังตามตัวนี้จริงเหรอใช่ปะ จริงไหม
จริงมั้งนี่
เดี๋ยวลองเนี่ยของน้องก่อนทุกคน เห็นว่าตามตัวใหญ่
นี่เดี๋ยวติดแล้วบ้าง
อ่าเรียบร้อยทุกคนเนี่ยกบเหรอ
กบไม้
กบไม้ทุกคน ย้ายติดย้ายติดตามตรงไหน นี่ทุบได้ไหม
บางทีได้บางทีได้
เดี๋ยวให้ดูก่อนดูก่อน เอาหน่อย ตรงไหนตรงไหน
นี่ตรงนี้บางอย่างเดียวขาวนะ
อืม
ตาม
อืมปึ๊บ
น้ำตรงนี้ลึกไหมบ้าง
ลึก
ลึกแต่ติดใหม่แล้ว
เออติดตัวดีอีกแล้วเดี๋ยวรอรอรอมาอีก เดี๋ยวมันก็หลุดมันก็หลุด
บางลองตีข้อเหรียญนั้นดู
เดี๋ยวง่าย ไม่หลุดแล้วแหละเกี่ยวแล้ว
บางทีดีกว่า
นี่ เดี๋ยว ย้ายได้ไหม มันย้ายได้ยัง
น่าจะไป
ขาดไหมดึงมา
เดี๋ยวดูก่อนเส้นไหนมันมีเหมือนเส้นเลย
ได้ได้เดี๋ยวแป๊บนึง น่าจะอยู่ริมง่าย
นี่เส้นนี้
อ๋อ
เดี๋ยวดึงได้ดึงได้ ลองเลาะ
โอ้ยปลานิลตัวใหญ่เลย
ตีปลายยาง
กัดเลยปลานิลเนี่ยจริงเหรอ
กัดบ้างเฮ้ยวันนี้กินเดี๋ยวพร้อมไหมนะบ้าง
มันน่าจะใหญ่เลยปะนี่ อันนี้ไว้แล้วที่เมื่อกี้ตัง
ว่าปลานินมาเมื่อกี้
ไม่แน่นะเห็นมันเฝ้าอยู่นั่น ลองเอาเหยื่อกลับมาใส่ปลายยางดูว่าปลานินกินไหม
เนี่ยจะพยายามแล้ว
เอาเดี๋ยวมันเหียดไปตีตัวนี้ดีกว่า ตัวนี้มันกัดแล้วนี่เพื่อน
ผมว่า
เออตัวนี้มันได้นี่น้องอาม ทุกคนรอชมนะเดี๋ยวจะเอาขึ้นมาน้องๆดู เห็นไหมก็
ตัวนี้เดี๋ยวนะ
หุ้ย ตกใจหมดนึกว่าน้องอามได้ปลาช่อนตัวใหญ่ด้วยกัน
อุ้ย
ที่ไหนได้ลื่น ไอ้ช่อนจริงๆนะอย่างนี้ อ๋อติดตรงนี้อยู่ ไป
ไปดูฝั่งนู้น
พลาดเลย
ได้ปะไปดึงฝั่งนู้น หญ้าขาดไปเหี่ยวไม่ขาด
อ๋อ น่าปลาช่อนวิ่งอยู่ข้างล่างนะน้องอาม วิ่งแตกน้ำเข้าไปแล้วน้องอามเออ
ฮะ
ปลาช่อน ตัวใหญ่เลยนี่
ได้ปะ
จริงมึงยังไม่โกหกเลย
บังเปิดหน้าลอกให้หน่อยได้ไหม
เดี๋ยวแป๊บนึง
ขึ้นไหนวะ
ถูกไหมไปเร็ว
ยังไม่รู้อยู่เส้นไหน
เป็นไหมเป็นไหม เป็นไหม
เช็คน้ำให้หน่อยเช็คระดับน้ำอีกแล้ว บางเปิดหน้าลอกเลย
ขึ้นเลยใช่ไหม
เปิดเลยบางเปิดเลยเปิดเลย ขอบคุณครับ
สวยเลย
ไม่ต้องเช็คเลย
มาทุกคนมามามา มาดูที่ว่ามันจะได้ไหม ไปไปฝั่งนู้นล่ะฝั่งนู้นล่ะมันมันน่าจะวิ่งไปฝั่งนี้แล้วทุกคน มามา เราช้าๆที่สุดแล้วทุกคน เราจะเอาตัวใหญ่ช่วยน้องอาร์มทีบ่นี้
อืม
วิ่งแตะน้ำขาวไปเลย เราน้องอาร์มเป็นไรเหมือนไม่เดินอ่ะ
โอเคโอเค
แขนเป็นไรแขนเป็นพ่อ
น่าว่าแกมันก็พอไม่ได้
เรียบร้อย มีเล่นมุกด้วยแล้วพี่ ตัวใหญ่นี่น้องอาร์มเลย
ตรงไหนปะ
เออหน้าริมนั้นเลย วิ่งอยู่เดียวนี่ไปน้ำขาว
ตกใจเสียง ทำไมเขาทำมาท่านอย่างว่ากาดเบ็ด
เอาตามเห็นว่าได้แน่ตัววันนี้
วันนี้เหรอ
วันนี้เออบ่อนี้ เดียวมันต้องเอาได้ เหยียดมาทั้งทีมต้องได้ก็คือมามาตามเหยียดมามา อืมใครเดินผ่านพังแล้ว เรามันกัดนั่นเดียว สะพานพังแล้วเนี่ย เอฟ ซี มึงเหยียดก็ยังจะไปอีกนะ
หนักก็ไม่เหยียบ ลองลื่นลองลื่นลอง
อืมรัดได้ก็ตัวดับหล่นเลยนี่ มาทุกคน สิบห้านาทีแล้วยังไม่ได้ตัวเลย เราตีไปตรงนั้นนะ แล้วเราก็ปล่อยเหยื่อหล่นมาก็ดูนะ ปั๊บ ตัว เออมันมา มามาทุกคนมา มาเราเราตรงนี้ล่ะ เหลี่ยมนี้ล่ะ นี่ทุกคนเลยโคกนี่ เฮ้ยเสียดายมากเลยโคกนี้ทุกคนดู ขึ้นแดงๆมาเลยเดี๋ยวเราเอาแบบนี้ก็ได้ ลูกจ้อนหนีหมดเลยนะ เพราะว่าเป็นเหยื่อมา อืม หมดเลยทุกคน หมดโลกเลย อือหือ ผู้แบบไม่คิดชีวิต โอ้แล้วก็ตัวใหญ่แล้วน้องอามเหรอ ใหญ่แล้วนั่นน่ะน้องอามปลาขึ้น ปลาขึ้น ทิ้งใช่ไหม แม่ทิ้งแล้ว ไอ้ลูกคอกตกทิ้ง มามามาเอาไปเยี่ยได้แล้วเนาะ ถ้าไม่ได้ไม่ใช่บังเอียดเอาแต่ ไปไปไปดูที่บังเอียดจะฮัดขึ้นไหมนะ มามา กัดแล้ว กัดแล้วโอ้ลู กัดแล้วไม่ติดปาก บ้าเล่นอยู่ กัดแล้วน้องอาเมอ กัดแล้วลงถึงกัดเลยเมื่อกี้ แต่ว่าในในคลิปเราเห็นไหม โอ้เสียดาย อืมต่อป่า ตีฝั่งนี้ไม่กัดพอตีฝั่งนี้กัดเลย อย่างนี้ไม่รู้อย่างนี้จ้ะ หนีแล้วไม่เอา นี่ครับ หนี ไม่ได้ ตัดไปเรื่องอะไรเลยเดี๋ยว ได้ อยู่แล้วเจอศูนย์ ศูนย์พันเลย อะไรอ่ะ มีมีเนี่ยร้านข้างหน้ามี อืมไม่กัดทุกคนย้าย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  เปิงเมมทุกคนเดี๋ยวเรามาย้ายหมายแล้วเราอุ้ยทุกคนผมมาดูมันว่าอยู่ไม่เนี่ยมันอาจจะกินเบ็ดบังเอียดก็ได้ เดี๋ยวเรามาดูนะบังเอียดจะตีเนี่ยปลายางนะวันนี้นะมาดูว่ากินไหมคุณมา มา ทุกคนเดี๋ยวเขาเหนือปลายาง อย่าล้มนะน้องอามนะ ล้มมั่วเลย
จะล้มทุกหมายไม่ได้นะ
โอ้ยลูกโคกของอาม
ไหนบ้าง
ลูกโคกแล้วปลาดุกวะเอ้ยปลาช่อนวะ เนี่ยผมมาดูว่าอยู่ เมื่อกี้เนี่ยโอ้ย
มัน เอาปลาช่อนนะบางไหมบางคนเข้ามาดูนะ
เอาตรงนี้ก่อนนะทุกคนนะ
ไม่ใช่โคกบางไม่ใช่โคก
อะไรอ่ะ
ฟองอากาศเฉยๆเนี่ย
อ๋อตีนะตีนะเดี๋ยวมันลงตีนี่ก่อนนะ น้องอามถ่ายจากตรงนั้นใหญ่ไหม โอ้ยมาเลย
ไม่ใช่โคกไม่ใช่โคกบางอย่าตีไปนะ
โอ้โห โอ้โหเอาเลยนะ
ไหนบาง บางลองติดหญ้ากอนั้นนะ
ต้องปล่อยให้มันลงลึกไหม
ปล่อยให้ลงลึกก็ได้บาง อันนี้บางต้องตีฝั่งดิ
เดี๋ยวต้องสงสารไหมนี่
ไม่ต้องบางถ้ามันกัดวัดเลยตอนนี้ เนี่ยพอใกล้ถึงหญ้าบางรีบเก็บเลยนะ ต่อวิขึ้นมาเลย
โอ้ ร้อยเข้าเลย
ติดดีกว่าปลาอีก
อืมไม่งามเลย
บังต้นไม้บังต้นไม้
ดูทุกคน
นี่ทุกคนนะ ตกใจเสียงไก่
ผมว่ามันอยู่ใต้นี้แหละแต่มันว่าไป
ทำก็ว่ากันนะ
กันทีกันแล้วทุกคนสามไม้
อุ้ย ติดไกล
ไม่มีคำมาพูดครับ
บังเอียดเซียนปากคาด
ของมันดี
วันนี้มาตีช่อนใช่ไหม
ครับผม เทียนป่าจ้อน
บังเอียดโคตรตกทีดิ
ใช่
แข่งกันไหมบังเอียด
อย่าเลยอย่าอย่าเดี๋ยวมันติด
แข่งกันไหม แข่งแข่ง
เก่งเก่งเก่งไม่ได้นะแต่ถนัด ฟองอากาศนี่มันขึ้นมาได้ไงวะ
ไม่แน่ใจครับ
ไม่เอาน้องอามเอาน้องอามเรา เอาน้องอามพากันมาไหมตีห้องเงี้ยเด้อ
ของบังเอียดยิง
จริงเหรอจริงเหรอเอาทุกคนก็อยากลอง
ยิง
ลองมาดูว่าเซียนอาร์มจะได้ไหมทุกคนคนเตือนบล็อกเบ็ด
อืม
แต่ว่าอย่าตีใส่หลักกูบางเงียดนะ อ่ะ
เดี๋ยว
โอ้โหไม่ไม่มีผู้อะครับ เสียงเงียบไหมบังเงียดซื้อโรคใหม่แล้ว
จริงอ่ะ
สามพันแปด
สามพันแปด เดี๋ยวนะ
นี่เรามี เอฟ ซี มาให้เป็นกำลังใจ
ให้มึงไปประกันมึงเยอะเดี๋ยว
เฮ้ยสวย
ปากไปให้มึงเยอะตัวที่เขาเดี๋ยวมึง
ประกาศสีขาวได้เรา
ปากัด
สีขาวประกาศเผือก
เดี๋ยวไหม
สวย
เดี๋ยวไหม สู้
เลี้ยงไว้ก่อนเลี้ยงไว้ก่อนอย่าเก็บ
ได้ยังนี่มึงเนี่ย
เพิ่งมาเลย
อืมไม่เลือดออกเลย
น้องอามทำไมไม่ไม่กัดอ่ะ
นิ้วเดียว
ไม่ฟู่เลยนะน้องอามนะ ดีนะโรคนี้นะ
กบใต้น้ำมือนี่
ไม่ใช่กบค้างคุก
อย่าสนเลยน่ากันระวังนะ
จริงเหรอ เขียดนะ พาไหม
ไม่ให้จับมา
เอาทุกคนหาเขียดด่วนเอาไม่ใช่
ทำไมไม่ทำไมไม่ไปที่หนองเอาไง
น้องในเรา
น้องน้องท่านอย่างทะเลน้ำท่วมหมอนี่
เอาไม่ลาวน้องทะเลลาว
ที่ปลาช่อนตัวใหญ่เลย
ลาวมีจริงไหมล่ะ
นี่
โลน
นี่ไปดู
ตรงไหน
ก็ริมริมมัน เดี๋ยวพาไปที่ป่าปลาด้วย
อัน
ตกไม่มันได้เดี๋ยว
ตรงไหนลาวเออไปไม่วันได้ที่ตรงนั้น
ที่ป่าปลาด้วย ข้างหลัง
ไม่กัดไม้นี้ก็ไปเลยน้องอามเราย้ายย้ายหมายเลยเรามีวังเด็ดก็รู้มันเป็นเป็นไรวันนี้เราล่องทุกคน
ว่างนะวัน
เขามีนะ รุนวันนี้รุนทุกคน
จะตามไปจริงเหรอไกลนะขอตองนะ แน่ใจนะ เงียดล่องนะวันนี้นะ
หารค่าน้ำมันกันดีๆนะ
ไป อย่าชกนั่นนะไปน้องอามไปไปยายยายยาย